สวัสดีครับเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ครับผมจะมา พาทุกๆคนมาเบิ่งกาสวยงามผมนะครับ ลกถอนเอาเรียบร้อยเลยเด้อครับพี่น้องครับดินลมขนาดครับ นี่ครับคือกา ข้าวเจ้านะครับ นี่ครับ ถอนวันนี้นะครับ มือฮื้อนะครับผมถึงจะดำปักดำนะครับ นี่ครับถอนไปแล้วครับ ถามว่าถอนง่ายบ่ก็ บ่ง่ายไปไหนครับเพราะว่าดินมันลมนะครับเพราะว่ามันอยากมีดินเวลาเฮาถอนกานะครับ นี่ครับกาข้าวเจ้า สี่ร้อยมัดครับผมดำหมดนี่สี่ร้อยมัด ไร่หนึ่งไร่กับหนึ่งงานนะครับนี่ครับ ผมจะใส่ต้นใหญ่ๆเลยพี่น้องครับกล้าผมกีบใหญ่เลยพี่น้องครับ ผู้ใด เห็นกล้านะครับคือกล้าพ่อปุ๋ยนะครับพ่อปุ๋ยดินดีนี่ครับ นี่ครับกล้ากีบใหญ่ เห็นไหมครับ นี่ครับกากีบใหญ่นะครับ กากีบใหญ่สมบูรณ์นะครับต้นกล้าดี เขามาปักดำก็ติดไว้ โตไวนะครับ บ่คือกา กีบหน่อยนะครับ บ่เหมือนกันนะครับ นี่ใบกาครับ ใบกา นี่ครับ อันนี้ผม ใช้ข้าวปลูกนะครับประมาณ หนึ่งกระสอบนะครับ กระสอบหัวหันนี่ครับกระสอบสามสิบโลนี่ครับ หนึ่งกระสอบ ได้กาอยู่สี่ร้อยห้าร้อยมัดหลายขนาดครับนี่ครับ นี่ครับ กากกีบใหญ่ครับ พอดีเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดนี้นี่ครับ พอดีดับนะครับ ก็เหลืออยู่ครับบ่หลายครับนี่ครับเหลือหน่อยๆนะครับ นี่ครับ ครับเป็นทอนเอาก็ได้ หลายอยู่ประมาณสามสิบสี่สิบมัดนี่แหละครับประมาณนี้พี่น้องเอ้ยประมาณสี่สิบมัด ก็ดำได้หลายนะครับ เป็นข้าวเจ้าครับข้าวเจ้าหอมมะลิ นี่ครับ ดินลมครับดินลมเพราะว่า นี่ครับ ลมเพราะขี้งัวครับเอาขี้งัวใส่ เป็นปุ๋ยบำรุงดินนะครับขี้งัวอาจจะง่ามสานะครับอาจจะบ่ไหวเหมือนปุ๋ยเม็ดนะครับปุ๋ยเคมี แต่ว่าใส่เวลานะครับปีหนึ่งนะครับ นี่ผมไถกบต่อเฟืองนะครับปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ครับดินก็ได้ลม มีหญ้า เกิด ขึ้นหลายครับ นี่ครับ
มองดังไฟกันมาคือหญ้าไฟ ข้างมันมีอยู่ ก็บ่ได้ดังไฟแต่ว่ามันเปียก